ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะวันที่เจ็ดนะคะ วันที่เจ็ดกันยายนนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ ทีมสีคิ้วยี่สิบสี่นะคะ จะทำการประชุมเตรียมความพร้อมนะคะ ก่อนเปิดห้องเรียนนะคะ ของคุณครูต้นแบบคือคุณครูสุพรรษาศรีโสดาค่ะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์หนึ่งค่ะ มีผู้ร่วมสังเกตนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ ครูสุริยาราชพลค่ะ ครูผู้ร่วมเรียนรู้ สองนะคะ ครูพลวีจิตไทยสงฆ์ค่ะ ครูผู้ร่วมเรียนรู้ และสามค่ะ คุณครูสรัญญานาคาลังฤทธิ์ค่ะ เป็นคุณครูผู้เชี่ยวชาญค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ จะขอเชิญให้คุณครูต้นแบบนะคะ ให้รายละเอียดเกี่ยวกับการเปิดห้องเรียนในครั้งนี้นะคะ ในวงรอบที่หนึ่งค่ะ
สำหรับการเปิดห้องเรียนในวงรอบที่หนึ่งนะคะ ดิฉันนางสาวสุพรรษาศรีโสดาค่ะ สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะ ครูต้นแบบค่ะ มาเจอกันใน meeting Zoom จะตื่นเต้นนิดนึงนะคะ การเปิดห้องเรียนในรอบนี้จะเป็นการเปิดห้องเรียนโดยใช้ระบบออนไลน์นะคะ ระบบ Zoom ค่ะ นักเรียนที่ ที่จะทำการสอนคือนักเรียนชั้นม สี่ทับสิบสอง ค่ะ หัวข้อเรื่องที่สอนนะคะ จะอยู่ในวิชาประวัติศาสตร์หนึ่ง เรื่องการปฏิรูปบ้านเมืองสมัยรัชกาลที่ห้า ในด้านเศรษฐกิจค่ะ นักเรียนทั้งหมด ยี่สิบสอง คนนะคะ วันที่สอนคือวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ รูปแบบกิจกรรมนะคะ ที่จะใช้นำมาจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิดนะคะภายใต้สถานการณ์แบบนี้คือจะใช้การจัดกิจกรรมโดยรูปแบบการเรียนการสอนห้องเรียนกลับด้านหรือว่า Flip Classroom นะคะ ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ หก ขั้นตอนด้วยกันค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือขั้นเตรียมนะคะ ในขั้นตอนนี้ครูจะกำหนดจุดประสงค์ของการเรียนรู้ตามหัวข้อเรื่องเลยค่ะ คือเรื่องการปฏิรูปบ้านเมืองสมัยรัชกาลที่ห้าด้านเศรษฐกิจนะคะ ในเรื่องของในเรื่องของการปฏิรูปบ้านเมืองมีค่อนข้างกว้างนะคะ ก็เลยเลือกเลือกด้านเศรษฐกิจมาที่จะทำการจัดการเรียนรู้ก่อนนะคะ โดยที่ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ค่ะ ในขั้นตอนที่สองนะคะ เป็นขั้นของการบันทึก ในขั้นตอนนี้ครูจะบันทึกวิดีโอสอนนะคะ บันทึกเทคนิคการเรียนรู้ต่างๆ รวมถึงอาจจะใช้เนื้อหาจากสื่ออื่นๆประกอบด้วยนะคะ ในขั้นตอนที่สามคือการขั้นของการแชร์ ในขั้นตอนนี้ครูจะแชร์วิดีโอผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆที่คุณครูได้สร้างขึ้นมาค่ะ ที่ที่เราได้ติดต่อกับเด็กไปแล้วนะคะ เช่นอาจจะเป็นในช่อง YouTube ของครูสุพรรษา ในช่อง Facebook กลุ่มนะคะ หรืออาจจะเป็นใน Google Classroom ในทั้งหมดที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนักเรียนจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มแล้วทั้งหมดนะคะ เป็นการติดต่อสื่อสารระหว่างครูกับเด็ก ในช่วงของการเรียนการสอนออนไลน์ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ เป็นวิธีการที่เราสามารถจะติดตามเด็กนักเรียนได้ค่อนข้างดีนะคะ และหลังจากนั้นครูจะส่งลิงก์หรือว่าช่องทางการศึกษาเนี่ยให้กับนักเรียนเพื่อที่จะให้นักเรียนไปศึกษาเรียนรู้ก่อน ก่อนที่เราจะมาเจอกันในชั้นเรียน ก่อนที่เราจะมา meeting Zoom กันนะ เด็กก็จะได้ไปศึกษา แล้วพอเด็กเขาศึกษาเสร็จเนี่ยเขาก็จะทำแบบทดสอบนะคะคุณครูก็จะวางเงื่อนไขว่านักเรียนจะต้องทำแบบทดสอบนะคะแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะที่อยู่ใน Google Classroom ก่อนที่เราจะมาเจอกันใน Zoom นะคะขั้นที่สี่คือขั้นแลกเปลี่ยนในขั้นตอนนี้นะคะคือขั้นของการที่ครูเนี่ยนะคะกับนักเรียนมาเจอกันมาเจอกันมีตัวเป็นๆเสียงเป็นๆแบบนี้ค่ะเราก็จะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างนักเรียนกับครูแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างนักเรียนกับนักเรียนเองในขั้นตอนนี้นะคะจะมีการพูดคุยกันในถึงถึงเรื่องของการปฏิรูปบ้านเมืองสมัยรัชกาลที่ห้าด้านเศรษฐกิจนะคะว่าหลังจากที่นักเรียนเนี่ยได้ไปเรียนรู้ได้ไปศึกษาคลิปตามที่คุณครูแชร์ตามที่คุณครูชี้แนะไปเนี่ยแล้วเป็นยังไงบ้างเกิดทักษะอะไรบ้างพอสู่ขั้นตอนที่ห้าคือการแบ่งกลุ่มในขั้นตอนนี้ครูจะแบ่งกลุ่มนักเรียนค่ะใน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 ห้องเรียนเนี่ยมีนักเรียนจำนวนไม่มากเพราะฉะนั้นการแบ่งกลุ่มในครั้งนี้นะคะครูสุพรรษาเลยเลือกที่จะแบ่งกลุ่มให้ได้ทั้งหมดสี่กลุ่ม โดยการคละนักเรียนจากที่นักเรียนทำแบบทดสอบในคลาสรูมมาก็จะมาคละนักเรียนค่ะคละนักเรียนให้ได้จำนวนเท่าๆหรือเกือบเท่ากันทั้งหมดนะคะดูว่านักเรียนเนี่ยนะคะเราไม่ได้มีการจัดกลุ่มก่อนล่วงหน้าแต่ว่าการจัดกลุ่มเนี่ยเรามาจัดกลุ่มในตอนที่เราพบกันในซูมเลยนะคะก็จะดูว่านักเรียนเนี่ยมีการเรียนรู้เป็นยังไงบ้างแล้วก็นะคะในการในการแบ่งกลุ่มในครั้งนี้ครูจะสังเกตนะคะว่านะคะนักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยมีมีมีการพัฒนาตัวเองหรือว่ามีการเรียนรู้ของตัวเองมากหรือน้อยยังไงบ้างนะคะพอหลังจากที่แบ่งกลุ่มเสร็จนะคะในขั้นตอนที่หกนะคะในขั้นตอนนี้ครูจะให้นักเรียนเนี่ยส่งตัวแทนกลุ่มนะคะครูใช้วิธีการสุ่มมีทั้งหมดสี่กลุ่มในสี่กลุ่มนี้หนึ่งกลุ่มจะต้องเป็นกลุ่มที่นำเสนอนำเสนอในหัวข้อเรื่องการปฏิรูปบ้านเมืองสมัยรัชกาลที่ห้าด้านเศรษฐกิจ เขาจะนำเสนอในรูปแบบใดขึ้นอยู่กับนักเรียนนะคะก็จะใช้วิธีการสุ่มณขณะนั้นเพื่อที่จะดู feedback ว่าการใช้ห้องเรียนกลับด้านของครูสุพรรษาเนี่ยในการที่นักเรียนไปศึกษาเรียนรู้มาก่อนล่วงหน้าแล้วพอมาถึงสถานการณ์ที่จำเป็นจะต้องได้อธิบายนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้มากน้อยเพียงใดนะคะและอีกสามกลุ่มที่เหลือครูจะใช้วิธีการสุ่มนะคะตัวแทนแต่ละกลุ่ม เพื่อจะมาอภิปรายอภิปรายหัวข้อใดบ้างอภิปรายเพื่อนอภิปรายชิ้นงานเพื่อนอภิปรายเรื่องของความรู้ความเข้าใจของเพื่อนแล้วเราก็จะให้นักเรียนที่เป็นตัวแทนสามกลุ่มที่เหลือเนี่ยนะคะมาพูดคุยหรืออาจจะเพิ่มเติมเสริมเนื้อหาในส่วนที่เขาคิดว่าเพื่อนกลุ่มแรกที่นำเสนอไปยังขาดหรือว่ายังเติมเต็มได้ไม่สมบูรณ์เขาจะมาเติมเต็มส่วนตรงนี้ให้สุดท้ายแล้วเนี่ยครูจะเป็นคนสรุป สรุปทั้งหมดเลยนะคะสรุปความรู้ทั้งหมดแล้วก็จะแนะนำวิธีการนะคะที่นักเรียนสามารถไปอธิบายหรือว่าทำความเข้าใจเพิ่มเติมในเรื่องของ การเรียนนอกห้องเรียนนะคะต่อยอดได้อีกในในนอกเวลาเรียนของเขานะคะสำหรับขั้นตอนที่หกเนี่ยนะคะครูจะต้องหนึ่งเลยคือทบทวนค่ะทบทวนว่าสิ่งที่นักเรียนสามารถนำเสนอได้อภิปรายได้วิเคราะห์ได้เนี่ยสามารถที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของแผนจัดการเรียนรู้ที่ครูได้สร้างขึ้นหรือไม่นะและครูก็จะนำมาปรับแก้ปรับแก้นะคะหากยังมีข้อที่มองดูแล้วว่านักเรียนเนี่ยยังยังขาดหรือว่ายังไม่สมบูรณ์ในจุดของตรงไหนของการเรียนรู้สำหรับห้องเรียนกับด้านของนักเรียนแล้วครูก็จะทำซ้ำโดยกิจกรรมที่นำมาทำในคาบหน้าหรือชั่วโมงหน้าเนี่ยที่เราเจอกับนักเรียนอาจจะต้องเป็นกิจกรรมที่เสริมทักษะของเขาให้ดูสูงให้ดูสูงแล้วก็เหมาะสมกับความคิดกับวัยแล้วก็กับกระบวนการที่เกิดขึ้นนะคะบางครั้งครั้งแรกครั้งนี้อาจจะเป็นทักษะง่ายๆแต่ครั้งต่อไปอาจจะเป็นเลเวลที่ยกระดับขึ้นมาอีก ทั้งหมดนะคะการเรียนรู้แบบห้องเรียนกับด้านก็จะมีทั้งหมดขั้นหกขั้นตอนด้วยกันค่ะ
ค่ะนะคะลำดับต่อไปนะคะ เชิญคุณครูผู้เชี่ยวชาญนะคะ กล่าวให้คำแนะนำนะคะ ในการเปิดห้องเรียนในวงรอบที่หนึ่งค่ะ ให้คุณครูต้นแบบนะคะ เชิญครูสรัญญาค่ะ
ค่ะก็สำหรับการสอนของคุณครู สุพรรษาใน การ สอนในครั้งนี้นะคะก็จะต้องเป็นแบบใหม่เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ก็คือการเรียนการสอนแบบออนไลน์ซึ่งคุณครูก็คงจะต้องมีการประยุกต์ใช้ ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วในการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์นี้นะคะคุณครูสุพรรษาได้นำเสนอการใช้ห้องเรียนกลับด้านกับนักเรียนชั้นม สี่ ทับสิบสองนะคะในรายวิชาประวัติศาสตร์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะวันที่คุณครูสอนจริงคือในวันที่แปดนะคะกันยาเราจะได้พบกันในห้องเรียนแล้วก็นักเรียนคงจะมีการความสนุกสนานในการเรียนออนไลน์แบบรูปแบบใหม่ โดยใช้เทคนิคห้องเรียนกลับด้านของคุณครูสุพรรษาในครั้งนี้นะคะ ค่ะ
ค่ะสำหรับการเปิดห้องเรียนนะคะ ในวงรอบที่หนึ่งนะคะ คุณครูต้นแบบเนี่ยจะสอนผ่านระบบซูมนะคะ ในวันที่ แปด กันยายนนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีจนถึงเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบ เอ่อ ขอโทษค่ะ สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ